คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับอย่าลืมเช่นเคยนะครับท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับกด subscribe หรือติดตามไว้นะครับสำหรับประเด็นที่เราจะนำมาพูดคุยกันเป็นพิเศษในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการคิดดอกเบี้ยทบต้นนะครับซึ่งการคิดดอกเบี้ยเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วนะครับที่ลูกหนี้ต้องเสียให้แก่เจ้าหนี้นะครับเพราะว่าเมื่อไปหยิบยืมเงินจากคนอื่นมานะครับก็ย่อมต้องให้ค่าตอบแทนกับเจ้าของเงินเนี่ยเป็นธรรมดานะครับนอกจากดอกเบี้ยจะเป็นค่าตอบแทนแล้วเนี่ยมันยังทดแทนความเสี่ยงของการที่ให้กู้ยืมด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่เราทราบกันก็คือลูกหนี้ก็อาจจะเบี้ยวไม่ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ตามกำหนดก็ได้นะครับแต่การคิดดอกเบี้ยได้มากน้อยเพียงใดนะครับก็มีหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการคิดดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ปัญหาที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็จะเป็นกรณีที่ว่าเจ้าหนี้และลูกหนี้เนี่ยได้ทำข้อตกลงไว้ตั้งแต่แรกนะครับให้นำดอกเบี้ยที่ค้างเกิน1ปีเนี่ยมาคิดทบต้นเนี่ยจะมีผลบังคับได้หรือไม่เพียงใดนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็สมมติว่านายกได้กู้ยืมเงินจากนายขเป็นเงิน 200,000 บาทนะครับตกลงเสียดอกเบี้ยในอัตรา15% ต่อปีนะครับ โดยในสัญญากู้ข้อ1นะครับก็ได้เขียนไว้ด้วยว่า ถ้าหากนายกเนี่ยค้างชำระดอกเบี้ยเกินกว่า1ปีนะครับนายกก็ยินยอมให้นำดอกเบี้ยที่ค้างชำระเนี่ยมารวมเข้ากับต้นเงินนะครับแล้วก็เป็นเงินต้นใหม่นะครับแล้วให้คิดดอกเบี้ยจากเงินต้นใหม่ที่มารวมกันที่ว่านะครับและจะคิดทบไปทุกปีจนกว่าจะชำระหนี้ครบถ้วนตามสัญญานะครับ หลังจากทำสัญญากู้ไปแล้วนะครับนายกก็ผิดนัดชำระหนี้นะครับก็เป็นเหตุให้นายขเนี่ยมาฟ้องนายกต่อศาลเพื่อขอให้บังคับชำระหนี้ทั้งหมดนะครับโดยในการฟ้องเนี่ย หนี้ที่นายขนำมาฟ้องนะครับก็ได้มีการนำเอาดอกเบี้ยที่ค้างชำระเกิน1ปีเนี่ยมารวมทบก็เป็นต้นเงินด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ชำระจากยอดเงินที่ทบกันแล้วก็คิดดอกเบี้ยจากยอดเงินที่เอามาทบรวมกันนะครับ คราวนี้นายก ที่เป็นจำเลยก็ต่อสู้แล้วครับว่าการคิดดอกเบี้ยของนายขเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเพราะเป็นการคิดดอกเบี้ยทบต้นนะครับการจะคิดดอกเบี้ยทบต้นได้เนี่ยจะต้องมีการตกลงกันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ย ภายหลังจากที่มีการผิดนัดแล้วนะครับและมีดอกเบี้ยค้างชำระเนี่ยเกิน1ปีแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการตกลงกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนที่มีการทำสัญญากู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข้อตกลงในสัญญากู้ระหว่างนายกกับนายข ที่เกี่ยวกับการคิดดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยนายกก็อ้างว่าเป็นข้อตกลงที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายคราวนี้ในเรื่องของการคิดดอกเบี้ยทบต้นที่ว่าเนี่ยนะครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 655 นะครับก็ได้กำหนดไว้ว่าห้ามไม่คิดดอกเบี้ยในดอกเบี้ยที่ค้างชำระนะครับก็คือห้ามคิดดอกเบี้ยทบต้นแหละครับแต่ว่าเมื่อดอกเบี้ยค้างชำระไม่น้อยกว่า1ปีนะครับ คู่สัญญากู้ยืมจะตกลงกันให้เอาดอกเบี้ยนั้นเนี่ยทบเข้ากับต้นเงินแล้วคิดดอกเบี้ยในจำนวนเงินที่ทบเข้าด้วยกันเนี่ยก็ได้นะครับโดยข้อตกลงที่ว่าเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่มาตรา 655 กำหนดไว้นะครับซึ่งการที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าการที่ ลูกหนี้มีหน้าที่ต้องชำระดอกเบี้ยนะครับถ้ามีการชำระตรงตามกำหนดแล้วเนี่ย ปกติแล้วเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเอาดอกเบี้ยที่ได้รับชำระไปหาผลประโยชน์ในทางอื่นถูกไหมฮะอย่างง่ายๆคือเอาไปให้คนอื่นกู้ก็ได้ซึ่งจะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากดอกเบี้ยที่มีการชำระกันตามกำหนดนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอไม่มีการชำระตามกำหนดแล้วเนี่ยก็ทำให้เจ้าหนี้ขาดโอกาสที่จะเอาดอกเบี้ยเนี่ยไปหาผลประโยชน์ทางด้านอื่นนะครับกฎหมายเนี่ยก็เลยเปิดช่องไว้อย่างที่ว่าให้สามารถตกลงกันได้ให้เอาดอกเบี้ยที่ค้างชำระเกิน1ปีเนี่ย มาทบเข้ากับต้นเงินนะครับแล้วก็คิดดอกเบี้ยจากยอดเงินที่ทบเข้าด้วยกันนะครับ แต่ข้อต่อสู้ของนายกเนี่ยอยู่ตรงบทบัญญัติของมาตรา 655เนี่ยนะครับว่าการตกลงนั้นเนี่ยจำเป็นหรือไม่ว่าต้องทำภายหลังจากที่มีการปิดนัดชำระหนี้แล้วแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยค้างชำระเกิน1ปีแล้วนะครับแล้วก็จะสามารถตกลงกันตั้งแต่ต้นขณะที่มีการทำสัญญากู้เนี่ยได้หรือไม่นะครับ ซึ่งตามบทบัญญัติของกฎหมายมาตรา 655 ก็ไม่ได้กำหนดไว้โดยเฉพาะเป็นการชัดเจนนะครับว่า จะต้องมีการตกลงให้เอาดอกเบี้ยที่ค้างเนี่ยทบกับต้นเงิน เมื่อมีการค้างชำระเกิน1ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คู่สัญญาก็เลยอาจตกลงกันตั้งแต่ต้น ขณะที่มีการทำสัญญากู้ก็ได้นะครับว่าให้นำดอกเบี้ยที่ค้างชำระเกินกว่า1ปีเนี่ยมาทบเข้ากับต้นเงินนะครับเพราะฉะนั้นข้อตกลงของนายกกับนายขอในเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นที่ว่านะครับก็ไม่ขัดต่อกฎหมายและก็ใช้บังคับได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในกรณีอย่างนี้นะครับที่มีการฟ้องร้องดำเนินคดีต่อมาด้วยนะครับสิทธิ์ในการที่จะคิดดอกเบี้ยจากยอดเงินที่ ทบต้นที่ว่านะครับมีเฉพาะดอกเบี้ยที่มีการค้างชำระเกินกว่า1ปีก่อนวันฟ้องนะครับ แต่ว่าในส่วนดอกเบี้ยที่ค้างชำระ ภายหลังจากวันฟ้องเนี่ยไม่สามารถเอามาคิดทบต้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของข้อตกลงที่มีการกำหนดไว้นะครับเพราะว่าพอมันค้างชำระหลังจากวันฟ้องไปแล้วนะครับโดยเฉพาะหลังจากศาลมีคำพิพากษาเนี่ยมันก็ อาจจะไม่มียอดจำนวนที่แน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยในสัญญากู้ยืมนะครับเจ้าหนี้และลูกหนี้เนี่ยก็อาจตกลงกันตั้งแต่ต้นก็ได้นะครับให้นำดอกเบี้ยที่ค้างชำระเกินกว่า1ปีเนี่ยมาทบเข้ากับต้นเงินแล้วคิดดอกเบี้ยจากยอดเงินที่ทบเข้าด้วยกันนะครับโดยอาจตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นขณะทำสัญญาก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยก็มีอยู่เฉพาะดอกเบี้ยที่ค้างชำระเกินกว่า1ปีจนถึงวันฟ้องเท่านั้นนะครับจะขอให้คิดดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยในส่วนหลังวันฟ้องไม่ได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3373/2565 ครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend